หอมป้อมแล้วก็ผักอีตู อื้อหือ รีบเลยบอก น้ำยาปลา น้ำยากะทิหมูน่ากินมากเลยน้ำยากะทินะ
ใช่จะด่าไหมครับ
โอ้อันนี้พัดมีไว้ยังครับนี่ราดหน้าบ่ ครับน้ำราดหน้า
บอกเออครับ
ส้มตำก็มี
ตำตำตำแซ่บด้วยดัง
ผักครับ นี่
ขายขายหน้าร้าน
ตามสั่ง พวกฝาพวกเดือนก็มีครับผม
เป็นแค่ตัวเสียเสียเนี่ย
ทอดแนะนำ
เปิดได้จาน
เมนูยำเมนูส้มตำ ตำก็หาซิปนึงครับผม ทีนี้ของโปรดผมก๋วยเตี๋ยวสี่สิบบาทนะครับผม
โปรโมทร้าน
ตำบักหุ่ง หมูก้อยก็มีก้อยเจ็ดสิบหกสิบ โอ้ยมีแบบนี้ด้วยมีแบบแคมด้วย ครับบรรยากาศ ข้างๆเป็นร้าน ลูกชิ้นทอด โอ้โหครับขอบคุณแม่เฮ็ดเองเลย แซ่บเลยครับน้ำจิ้มมันสุดยอดมากเลยครับ ซิมเดียวนึงแล้วแบบประทับใจมาก วังสามหมอตรงร้านนี้เลย ครับเบิ่งกระดูเลย เป็นแนวแบบดีๆครับผม อาจเป็น
ลาบเลี่ย
เป็นชีสแห้งแซ่บเลยครับผม
ลาบเลี่ย
อืม นี่นะครับทางร้านตัดผมนี่นะ ทางหุ่นเซียนพระยำและปลาร้าแล้วเขาทางหุ่น ยำและตำ โอ้โห เตี๋ยวพริกเด็ดอ้วนนะครับผม อ่าผักสดแบบนี้ครับแซ่บไปเลยครับ เห็ดถุงไว้เมื่อบานแบบนี้ แช่น้ำแข็งเย็นเลย โอ้ หมดเลย
บ้านไทยสมพรครับ
ไทยสมพรครับน้ำท่วมครับตอน
น้ำท่วมครับน้ำท่วม
เลยเหยียบเข้ามานะครับเนาะ ดีแล้วได้ ไกลๆเมื่อ
ได้ใหญ่ครับพี่ หนีน้ำหนีน้ำ
โอ้หมูกรอบไหม หมูกรอบน่ากินมากเลยครับ เส้นเพียบ
หมูกรอบนากินนะครับแต่ว่านาแม่ค้า
<laughs> หาไม่ค่ากันนานละ
น่ารักก็แม่ค้ากระสดค่ะ
ว่าจังได้หลายครับย่องไม่ค่า
หน้าหมูกรอบก็
จ้า
ไปครับ
นากินครับ
ไม่ค่าสวดพร้อมเนื้อครับผม
แม่ค้ากระสด จ้าแม่ค้ากระสด
โอ้เรียบร้อยป่ะครับ
จ้า
เออ อยากครับสิ เสร็จตรงห่วงเลยสิ หนึ่ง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 ครับ ยำรวมครับผม
นี่ ร้านจ้าง ร้านไม่จ้างสอนเจริญยนต์
น้ำแข็ง
สอนเจริญนี่
ไข่เค็มก็มีไข่ยำ
สอเจริญยนต์กับว่าเป็นร้านพุ่นบ่ร้านบางกันนะ
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันกับร้านน้องมัน
โอ้น่ากินครับสุดยอด
จ้อย
ยำรวม มาครับผมโอ้ทางร้านใจดียำรวมให้พร้อมครับ เบิ่งครับเบิ่งกุ้ง โอ้น้ำยำไหม เป็นตะนัวมากเลยครับ อืม ส้มกุ้งส้มหมึก มีถั่วสุดท้ายด้วย มีตีนไก่เปื่อยๆด้วยสุดยอดเลย เล็บมือนาง มักสุดกับหอมแขกนะครับยำนี่โอ้น่ากินนะครับหน้าตาก๋วยเตี๋ยว ยั่วข้าวปุ้นน้ำยากะทิ ตักหยิบเอาตามใจเลยครับผม
เอาไปแล้วแต่แต่แต่
พริกน้ำปลาก็น่ากิน
เข้า
พริกผัดพริกเผาด้วย ผักลงไป คั่วลงไป ลองก็เดือด สวัสดีครับผม มาครับจะลองข้าวปุ้นกันเลย ชอบข้าวปุ้นครับผม ผักเดี๋ยวแต่แบบสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับผม เฮียเวิร์ด นี่ ข้าวปุ้นต้องสองผักนี่ครับชอบเลย หอมป้อมแล้วก็ ผักอีตู ครับแซ่บมากครับ เส้นน้อยๆเขาแบบน้ำยาสุดยอดมาก
ร้านเลย
แซ่บมากมาตรฐานครับ เราเจอร้านข้าวปุ้นแซ่บที่โดนแล้วแซ่บจริง น้ำยาเนี่ยเป๊ะเลยวิมงตีเลยครับผม เส้นดีมาก จะมากเอออย่างมากมายมหาศาลครับผม
บ่บ่ลูกเพิ่นว่าสิจ่ายหรอบ่บ่นั่น
อื ม
บ่ทันได้ เออเออจังหมดก็ได้ ก็ได้ที่สองเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมแซ่บมากเลยครับยำ
เนี่ยเขาตั้งว่าขนาดเนาะเนี่ยตักเป็นธรรมดา
เฮ้ยผมตีดีครับผม
เออบ่เป็นหยังเขาเลยว่า ลูกได้
แซ่บไปเลย
บอกว่าคณะอยู่ที่แหละ
ของสด
เอาคณะ
นุ่มดึงๆในปาก หก ลองแบบยังบุจีเลยครับเพิ่นเอาพริกอันนี้แหละมาจี
ได้กินได้ รับลูกบ่ล่ะ
โอ้บ่แม่นครับคนละรุ่น เดี๋ยวลองพันอีกวัน อื้อหือ รีบเลยบอก จุบนัวลึก
ใช่ หน้าหมูกรอบก็น่ากินอยู่ดอก
รายการครับผม นัวหอมเครื่องเทศ อื้อหือ เป็นอีกสูตรครับผมแซ่บดี ไม่ได้เจอสูตรก๋วยเตี๋ยวแบบนี้โดนแล้ว น้ำใสเลยอร่อยมาก อื้อหือ
หน้าผู้เอ็มหมูกรอบ
ผักก่อน
เดี๋ยวก็ได้ไปใส่ไฟ เอาหมูเอาเอาคะน้าใส่แบบใส่ไฟได้บ่
ครัวบั้งไฟครับผม
เออ
แซ่บเพื่อ
ไปแล้ว
แต่ว่าผมกินเนี่ยเขามาต้องแบบ ก๋วยเตี๋ยวครับกะเพราหมูกรอบมากสุด การเห็นข้าวปุ้นมักข้าวปุ้นหลายกว่าครับ หาลองอีกครับผม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ
โอ้ย
เม็ดนิดหน่อยวะ สิบเม็ดก็ลองเบิ่งเลยครับผม แซ่บหอม พริกจี ยำสุดยอดครับ ใครเป็นสายยำสาย อาหารหลายอย่างครับผม ของแซ่บ ถ้าเป็นสไตล์คาเฟ่ครับผมมาจาก ริมน้ำบางใหญ่ครับเผ็ดเป็นเบสเมนูนะครับ
เนี่ยสีมันสีเนี่ย เพราะว่า กามันมาขาบผิด
แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาล
เบิ่งเบิ่งที่โตเบิ่งเบิ่งชุดเด้งเลย เดี๋ยว
สนใจยำนะครับ ขอใส่ยำก่อนมาที่นี่
แล้วจะพาไปแล้ว แล้วพาไปเบิ่งรถผมนี่ไป
หรือไม่อยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
มาถึงที่เลย
สุดยอด กินยำนี่ กินได้หมดอยู่แล้วครับได้นี่เดี๋ยวหน้าว่า แซ่บมากมันลื่นครับผม ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแสดงว่าแซ่บสุดๆครับ ยั่วๆก่อน
ลงว่า
ของโปรดวุ้นเส้น จับทุกอย่าง
เออ
ฮอทดอกกระแทบครับผม ตอนนี้ผมมักสุด ไปใส่เบิร์ดแล้วตีนไก่ เล็บมือคุณ เด็กครับ แซ่บมากจะขึ้นไปแบบหลายเมนูมาก แซ่บทุกอย่างครับ
ไปน้ำได้ก็ ไปน้ำเราไปน้ำเลย
ประทับใจทุกเมนูเลยครับผม
เออ
ประเภทป่าเพิ่นก็มีครับป่าเป็นโตไปยังให้แซ่บครับสายน้ำอยู่แล้ว
กินร้านใดที่ร้านตำรวจนั้น
อื้อหือแบบมายำมา แต่มันคงให้ทีเด็ดด้วย
แซ่บบ่มาเลยน่ะ
ยังจับคงบงเลงบงเลงอยู่ครับ อ่ะตรงไทยครับ จุกไปแล้วครับผม
บ่ดอก
แซ่บมาก สวัสดีครับ